เอา เอานี่ เอา ตอนนี้กำลังเก็บรายละเอียดนะครับผม เอา ถอยงวง ถอย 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 โอเค โอเค เดี๋ยวควาญเด่นไปเอาสับปะรดมาให้ช้าง เอา เอา สวัสดีครับ พบกับเรานะครับในช่อง FAMILY SRITHAPTHAI นะครับผม วันนี้นะครับ พ่อใหญ่หล่อมากนะครับผม วันนี้พ่อใหญ่ SRITHAPTHAI นะครับ จะไปแห่นาคที่บ้านค้อนะครับ บ้านกอกบ้านค้อ ตำบลทุ่งวัง อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม ก็ไปด้วยกันสี่เชือกนะครับผม เจ้าภาพขอลายไทยมาวันนี้นะครับ ก็จะจัดไปให้ตามสเต็ปนะครับ พอไม้หัวใจศิลป์ มา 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 สุดหล่อ มา มา หมุนมานี่เรา มา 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 หมุนมา มา มา โชว์ลายหน่อย มา เราใช้ลายเดิมนะครับผม ใช้ลายเดิม เพราะว่าลายเดิมยังไม่ออกนะครับ นี่ลายจางเนี่ยนี่ บีบปลอยจุดนี่ ลายเต็มๆ หน้านะครับผม ไปถอยรถมาไว้ในร่ม เอาช้างขึ้นรถไว้ เอาตรงไหนดี ตรงนี้มันจะแดดถึงไหม แดดถึง เอาตรงนู้นดีกว่า จัดลายไทยให้นะครับ วันนี้นะครับ ใช้ลายเดิมนะครับผม วันนี้ก็ลุกเข็นแต่เช้านะครับ กว่าจะเสร็จนะครับผม ใช้เวลา 3 ชั่วโมงกว่านะครับ เกือบ 4 ชั่วโมงนะครับผม งานถึงออกมาได้ขนาดนี้นะครับ เก็บรายละเอียดเยอะนะครับ เขียนลายใส่ใบหน้าช้างนะครับผม หล่อเหลาเอาการครับวันนี้ พ่อใหญ่ SRITHAPTHAI เป็นลายกระหนก ดอกบัวตูมนะครับผม วันนี้เราไปแห่สี่เชือกนะครับ ก็จะมีพลาย SRITHAPTHAI นะครับ ช้างพ่อใหญ่ ก็จะมีพลายแก้วพังน้ำผึ้ง อีกเชือกหนึ่งนะครับ พังคำแสน หรือว่าพังจันเพนก็ยังไม่แน่ใจนะครับ ไม่รู้เขาจะเอาเชือกไหนไปนะครับผม เราให้ช้างพังเขาเชือกหนึ่งนะครับ เจ้าภาพเขาติดต่อมา อยากได้ราคาช้างพังก็จัดให้นะครับผม ช้างตัวเมียนะครับ ก็เลยให้ทีม ให้ทางช่องน้องเนเปียภูทรายนะครับผม ให้เขาเชือกหนึ่งนะครับ แต่ไม่รู้เขาจะเอาเชือกไหนไปนะครับผม ไปด้วยกันสี่เชือกนะครับ วันนี้แห่บ่าย 2 ถ้าลายสวยก็ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ให้กำลังใจด้วยครับ ขอกำลังใจนะครับ ขอใจ ขอใจนะครับผม ขอใจจากแฟนคลับทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ เราก็ชอบเขียนลายไทยอยู่แล้วครับผม แต่งใส่ใบหน้าช้างให้สวยงามนะครับ ลายนี้ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับผม ควานช้างท่านใด อยากจะเอาไปใช้กับช้างตัวเองก็นำไปใช้ได้เลยนะครับผม ไม่เคยหวงห้ามนะครับ เพราะว่าพ่อไม้หัวใจศิลป์ก็อยากให้ช้างของประเทศไทยเรานะครับ สวยงามกันทุกเชือกนะครับผม เป็นประเพณีวัฒนธรรม <coughs> ที่ควานช้างควรสืบสานไว้นะครับ จากรุ่นสู่รุ่นนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วถ้าควานช้างท่านใด อยากได้ลายนี้ไปใช้กับช้างของตัวเองนะครับ นำไปใช้ได้เลยครับผม ชื่อลายว่า ลายไทยกระหนกดอกบัวตูมนะครับ ออกแบบโดยพ่อไม้หัวใจศิลป์ นายแบบโดยพ่อใหญ่ SRITHAPTHAI นะครับ ยังมีอีกหลายลายนะครับ ลายนี้เยอะมาก แต่เราจะใช้ลายไหนแค่นั้นแหละครับผม พอดีลายนี้มันถูไม่ออกนะครับ ถ้าจะเขียนลายใหม่มันคงซับซ้อนทับซ้อนไปมันอาจจะไม่สวยนะครับ ก็เลยใช้ลายเดิมนี้ครับผม ด้านข้าง ตัดกันดีครับ โค้งเว้า ใบหู ใต้ตา คิ้วนะครับผม ส่วนเว้าส่วนโค้งนะครับ ถูกใจก็ขอไลค์นะครับ ขอแชร์ครับ ขอใจครับ ขอใจ เดี๋ยวเราจะพาช้างอาบน้ำขึ้นรถนะครับผม เป็นลำดับต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่นะครับ วันนี้ก็ต้องขอบ๊ายบายท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้นะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ